สวัสดีครับพี่น้องครับผม ครับพี่น้องครับสำหรับคลิปนี้ก็มาพบกับเก่ามาเชียร์เด้อครับพี่น้องเอาคลิปนี้มีสายด่วนจากอาจารย์สายบุญมากครับพี่น้องเนาะครับ อย่าเผลอเด้อครับผมได้ยินข่าวว่าอาจารย์อาจจะให้เลขพิเศษครับผมให้เลขพิเศษที่เป็น เลขจังใดครับพี่น้องเนาะเพราะว่าว่างหันจำได้บ่ครับผม เลข เจาะน้ำบาดาลครับผม9201ครับพี่น้องเนาะ9201ครับ มื้อนี้ อาจารย์เพิ่นไปวัดมาเด้อครับผมเดี๋ยวไป รับชมรับฟังนำกันครับพี่น้องเนาะแนวทางตัวเลขพิเศษกับอาจารย์สายบุญวัดป่าครับสำหรับเลขติดบนครับผม เพิ่นเข่าเด้อครับผมเลขติดบนก็ลงแล้วครับพี่น้องเนาะ หรือว่าเลขติดล่างครับผมที่เป็นเลข3ตัวมา1ตัวแล้วครับพี่น้อง เน้นกับเขาดีเด้อครับผม78งวดแล้วครับพี่น้อง3ตัวมา1ตัวเลขล่างครับลงไปแล้วเด้อครับผมลงไปแล้วครับคลิปนี้เป็นพิเศษครับพี่น้องเนาะครับ อาจจะเป็นโค้งสุดท้ายก็ได้ครับผมอาจารย์อาจจะมาสรุปตัวเลขไปนำกันครับ เอาก่อนที่จะไปรับชมรับฟังแนวทางตัวเลขกับอาจารย์ ก็มาเชียร์กับขอขอบพระคุณอาจารย์สายบุญเด้อครับผม เช่นเคยครับพี่น้องชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังแรงใจให้กับเก่ามาเชียร์น้ำเชียร์ ไปรับชมรับฟังแนวทางตัวเลขกับอาจารย์กันเลยครับ
สวัสดีครับ
ครับก็มาเชียร์สวัสดีอาจารย์สายบุญครับผม
ครับผมสวัสดีครับ
ครับอาจารย์ครับสายด่วนมาเป็นจังไดน้ออาจารย์ครับผม
ครับวันนี้ เอารถดินครับผมไปใช้ ศาลาวัดครับผม
อ๋อ ครับ ครับ
ว่าไอ้ นี่คุณแม่เนาะครับคุณแม่ FC เพิ่น ก็ร่วมทำบุญมากครับกับคุณป้านนทบุรีเพิ่นเป็น
ครับผม
สภาพทิพย์รถครับ
โอ
ผู้บ่ประสงค์ออกนามนำอีกครับทั้งหมดก็เป็น15รถครับผม
้ ได้15รถแล้วครับผม
ครับก็เลย
ครับ
เอามาเทไว้ก่อนครับผม
ครับผม โอ้อนุโมทนาบุญเด้อครับผมคุณพ่อคุณแม่
ครับครับ
ครับ
แต่นี่ตัวเลขไอ้หลวงตาเนาะครับเพราะว่าหมู่บ้านนี่ผม ก็ไปบอกเพิ่นอยู่ว่ามื้อนี้ว่าจะเอารถดิน ไปวัดเนาะ
อ๋อเป็นเลขหลวงตาแล้วครับผม
ครับเลขเพิ่นฝันนะ
ครับ
ครับเพิ่นว่า เพิ่นก็คุยกับเพิ่นเนาะเพิ่นก็เว้าสู่ฟัง
ครับ
ครับเพิ่นก็ว่ามันจักสิแม่นบ่แม่นบุเพิ่นก็ว่าไอ้ เพิ่นฝันว่าได้ไปบิณฑบาตนะครับ
ครับผม
วันนี้การเพิ่นเลยว่ามี พ่อออกแม่ออกนี่ล่ะถ้ายืนใส่อยู่ สองคนล่ะก็เลยเพิ่นก็เลยเปิดฝาบาตรใส่
ครับ
วันนี้ ไอ้โยมแม่ก็เลยว่า ข้าน้อยบ่มีข้าวเด้ว่าซั่น
อืม
ครับข้าน้อยมีแต่กระดาษก้อนเดียว
ครับ
เด้อหลวงตาเพิ่นว่าจังซี่ครับเพิ่นก็เว้าสู่ฟังครับผม
ครับ
เพิ่นก็ว่า มีอันใดก็ใส่อันนั้นล่ะแม่ออกเอ้ยเพิ่นก็ว่าเนาะครับเนาะ
ครับผม
ครับเพิ่นก็เว้าสู่ฟังนะครับเพิ่นก็เลยย่างใส่บาตรแล้วเพิ่นก็เลยย่างออกมา ครับ เพิ่นว่าบ่มีบ่เห็นคนมาใส่บาตรจนฮอดวัดเพิ่นว่าจังซี่นะ
ก็มีแต่แค่อัน โยมสองคนน่ะบ่ครับ
ครับแม่นครับเพิ่นก็เลยเปิดบาตรออกก็เป็นห่อกระดาษคล้ายๆเพิ่นว่า คล้ายๆคือจังอันกระดาษที่เฮาบ่ใส่แล้วเฮาหย่อมันเป็นกลมๆนะ
ครับผม
ครับเพิ่นก็เลยเปิดออกเบิ่ง ก็เห็นเลขอยู่ในเป็นกระดาษครับเขียนไว้เอาปากกาสีแดงเขียนไว้เพิ่นว่า
โอ้สาธุครับผม
ครับเป็นคล้ายๆเป็น ตอไม่จีเขียนตัวที่แดงๆในเพิ่นว่าครับ
ครับฝัน
ครับครับบัดนี้เพิ่นก็บ่บอกว่าตัวใดเพิ่นเลยบอกผมเอามือมา ให้เพิ่นก็เลยเอาเขียนใส่ฝ่ามือครับผม
ครับ
เลขเพิ่นเห็นเงินในกระดาษเป็นเพิ่นเขียนใส่มือคือ872ครับ
872
ครับผม แล้วเพิ่นว่าเลข87นี่แดงแดงคักคักกว่าหมู่เพิ่นว่าจังซี่นะ
ครับ
ครับ
87นี่ดังอะแดง
ครับผม
ชัดเจน
ครับชัดเจนก็ ไอ้เลขเพิ่นว่า872นี่คือเขียนติดกันล่ะครับ
ครับ
แต่ว่าเลข8กับเลข7ก็แดงเห็นแดง ในตอนที่เพิ่นเห็นนะเพิ่นว่ามันชัดอยู่นะครับผม
ครับ
ครับ
อืมครับผม
ครับ
872ถ้าเพิ่นให้ตัดเลนจังไดนี่อาจารย์87นี่บ่
ครับ87 87กับ2 27 28เป็นครับ
ครับผม
สามคู่นะครับเนาะเลขสามคู่ตัดล่องเบิ่ง
ครับ
ครับ
เพิ่นว่า87นี่แดงก็มูดีครับ
ครับแมนครับเป็น คนเขียนใส่กระดาษ คือเขียนเอากระดาษเอาซอไม่ขีเขียนมันมาเป็นสีแดงนะมันก็บอกทุกฟังอยู่
ครับ
ครับ
อืมครับผม
ก็
อ๋อเพื่อเป็นโชคเป็นลาภครับผม
ครับครับ ผมส่ง วิดีโอนะครับให้อาจารย์ก็มาเชียร์
ครับ
กับรูปภาพให้ FC เพิ่นเบิ่งนำมาเฮาได้เฮ็ดมื้อนี้ก็เอารถดินไป ถมแล้วครับพื้นที่
10 ครับผม15รถดีครับผมเบื้องต้นนี่
ครับได้15รถครับผม
ครับ
เพราะว่าก็ยังบ่ทันได้พอดอกก็ได้บ่ทันได้พอเกินหรอกแต่ว่าก็ผมค่อยๆถมไปนะครับเนาะ
ครับผม
ครับ เพื่ออาจมีโชคมีลาภก็ได้เฮ็ดอีก
แม่นครับผม เอาครับพี่น้องเอาเลขมาฝากพร้อมเด้อครับผมเลขปู่ โอ้เพิ่นอยากจะ ขอให้มาเนาะอาจารย์เนาะโอ้เนาะ
เนาะ
ตัวใดตัวหนึ่งอยู่ในนี้ครับผมสามคู่นี่
ครับจะซอย
ครับ
ครับ
27 28หรือว่า87นี่แหละครับผม
ครับซอยจะซอยเพิ่นอยู่ครับก็ถือว่าทำบุญ
ครับ
เพิ่นว่าซื้อแม่ธรณีเนาะซื้อดินซื้อ ถวายดินเข้าวัดเข้าศาลา
ครับ
ครับก็ถือว่า เฮ็ดบุญสร้างบุญนำกันเนาะ
ครับ
ครับ
นี่ครับผมเอา ก็มาเชื่อก็ขอบพระคุณอาจารย์เด้อครับผมมีแนวทางดีๆมาฝากเลยก็มี รูปภาพ การความคืบหน้าครับพี่น้องเนาะศาลา วัด ไม้ปูนี่แหละครับผม เอามาลงให้พี่น้องจี้เบิ่งเป็นน้ำกัน
ครับ
ครับ ก็
เพื่อ
แม่น
หลวงตาเพิ่นฝันเนาะจะให้เขาตรงๆเป็นโชคเป็นลาภเนาะสักคู่หนึ่งก็ได้เนาะครับเนาะ
ครับ แม่น ครับผม
ครับผมก็ยกมือใส่หัวอยู่สาธุปู่เอ้ยลูกหลาน
นี่มันสามตัวนี่ หมุนเอากับคักคือกันเนาะอาจารย์เนาะ
ครับครับจะให้มาอยู่เพิ่นกับ
ครับ 782 872ยังอยู่ในนี่ครับผม
ครับก็บ่เคยเห็นดอกเพิ่นว่าตัว ผู้มาใส่บาตรตัวเห็นเลขจังซี่เพิ่นก็บ่เคยเห็นดอก
ครับ
ครับพอดีได้คุยกันผมเอารถดินไปมื้อนี้เพิ่นก็ว่า ฝันจังซี่ล่ะเพิ่นก็เลยเอาให้เขียนใส่มือให้ครับผม
ครับ
ครับ
เอา ก็มาเชียร์กันสิรบกวนอาจารย์สำนีเด้อครับผมบัดนี้ ขอบพระคุณอาจารย์สายบุญครับผม สวัสดีครับ
ครับผม สวัสดีครับ
เอาครับพี่น้องครับผม ก็ จังใดกับ เพื่อเป็นโชคเป็นลาภครับพี่น้องเนาะครับผม ถือว่า ฝันดีอยู่ครับผมปู่ ครับแต่ว่า ชุดนี้ครับพี่น้องเนาะ ขอให้ไปตรงกับกองสลากครับผม872เด้อครับผม ครับ พอดีเขามาเชียร์อัดคลิปอยู่ครับผมน้ำเชียร์ว่าอาจารย์สายบุญเพิ่นโทรมาด่วนเลยครับผมก็เลยบ่ทราบว่าเพิ่นจะให้เลขอีหยังครับพี่น้องเนาะที่ได้เกริ่นหัวข้อไป ครับก็คือเป็นเลขหลวงปู่ครับผมหรือว่าหลวงตาที่เพิ่น ที่แหละครับพี่น้องเนาะที่พี่น้อง FC รวมกันสร้างวัดซอยเพิ่นนี่แหละครับผม ก็คือ เริ่มตั้งแต่พุ่นละครับพี่น้อง ปรับพื้นที่แล้วก็มา ซื้อเสาครับพี่น้องเนาะซื้อเสา14ต้นแล้วก็มานี่ครับผมเจาะน้ำบาดาลครับ แล้วก็ล่าสุดนี่ก็จะเป็น ถมดินครับผมเพราะว่าผู้ว่าพื้นยังต่ำอยู่ครับ ตอนนี้ก็กำลังดำเนินการไปเรื่อยๆครับพี่น้องเนาะค่อยๆเฮ็ดค่อยๆสร้างไปครับผม ครับ ปู่ก็ ฝันดีเมื่อคืนนี่ครับผมครับฝันว่าไปบิณฑบาตครับพี่น้องเนาะตามที่อาจารย์บอกให้ฟัง ครับ เพราะว่าโยมสองคน เพิ่นถาใส่บาตรแต่ว่าเพิ่นบ่มีข้าวใส่เพิ่นว่ามี ใส่กระดาษครับผมเป็นก้อนเอาล่อเหมือน คนนั้นหมุนกลมๆครับพี่น้องเนาะ ขยำไว้จังซี่ครับผม ใส่บาตรปู่ ปู่ก็เลยบิณฑบาตมื้อนั้นบ่มีผู้ใดใส่บาตรนอกจากสองคนนั้นครับผม ปู่ก็เลยเปิดกระดาษเบิ่ง เห็นเลขครับพี่น้องเนาะ 872 ครับผม 872 ครับ แต่ว่าปู่เห็นแดงๆสุดๆนี่จะเป็น 87 แต่ว่าก็อย่าถิ่มเด้อครับผม เพราะว่าจะเป็น 27 28 ครับพี่น้องเนาะ กลับนำครับผม เป็นเลขฝันครับผม บ่แม่นเลขนิมิต บ่เป็นเลขปักหลักครับพี่น้อง บนล่างครับ ถือว่าจะเน้นใส่สามตัวเลยครับพี่น้อง 872 ครับ เอา ท้ายคลิปนี้ เก้ามาเชียร์ก็ขออวยพรให้พี่น้องเอฟซีโชคดี ถูกหวยรวยเงินไปนำกันเด้อครับผม ในงวดวันที่ 17 มกราคม 68 สำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับ